สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ ขอนำสมุนไพร มา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าสมุนไพร มีสรรพคุณ ทางด้านการรักษานะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ มีชื่อว่า ต้น น้ำนมราชสีห์นะครับ ครับต้นน้ำนมราชสีห์ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ <coughs> ได้ เพาะไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็น สมุนไพร บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ สำหรับสมุนไพร สำหรับสมุนไพร ต้นน้ำนมราชสีห์นี้นะครับ มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับ สรรพคุณมากมายนะครับแต่ก็จะนำมา บอก บางอย่างนะครับสำหรับการใช้สมุนไพร น้ำนมราชสีห์นะครับ ในเบื้องต้นน้ำนมราชสีห์นี้นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับได้ นำไปใช้นะครับเกี่ยวกับ การ รักษานะครับ เช่นงูสวัสดนะครับ ผู้ใดเป็นงูสวัสดนะครับสามารถ นำ ต้นน้ำนมราชสีห์นี้นะครับ มารักษาได้นะครับด้วยการ เอายางขาวนะครับ ที่อยู่ ในลำต้นของ น้ำนมราชสีห์นะครับ <coughs> นำยางขาวมา ทามาแปะนะครับ ใน งูสวัสดนะครับที่ผู้ใดที่เป็นงูสวัสดเอามาแปะมาทาไว้นะครับ ไม่เกินสามวันนะครับ ยุบหายนะครับยุบหาย นะครับไม่เกินสามวันนะครับหลังจากสามวันไปแล้ว อาการของงูสวัสดนี้ก็จะแห้งหายไปเลยนะครับ และเริมนะครับเริมก็จะ รักษาด้วยยาง ขาวนี้เหมือนกันนะครับ ในเมื่อเอามาแปะเอามาทาแล้ว ลักษณะของ เริมก็จะหายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ใช้กับการรักษาผู้ใดเป็น ตาปลานะครับ ก็แนะนำให้ด้วยการจาก มีประสบการณ์และภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ทำความสะอาดตาปลาดีๆนะครับแล้วก็ขูดให้เป็นสะเก็ดนะครับขูดให้เป็น เป็นรอยเป็นสะเก็ดให้สะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็นำยางขาวของน้ำนมราชสีห์ มาแปะมาทาไว้นะครับ มาแปะมาทาไว้ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับตาปลาก็จะหลุดหายนะครับ ตาปลาก็จะแห้งแล้วก็ มันก็จะหลุดนะครับหลุดออกจาก ผิวหนังของเรานะครับ แล้วก็ แห้งแล้วก็หลุดออกมา โดยง่ายดายนะครับไม่เกินเจ็ดวันครับสำหรับตาปลานะครับ ลองทำดูนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นกรณีดังกล่าวนะครับ ลองใช้ดูนะด้วยยางขาวนะครับ และก็ จะมีสรรพคุณเกี่ยวกับ บำรุงร่างกายนะครับบำรุงร่างกายด้วยการต้มนะครับ ต้มหมดทั้งต้นทั้งรากนะครับ ตามความเหมาะสมของภาชนะที่ ใส่ต้มนะครับ พอประมาณนะครับ ต้มน้ำดื่มครับ โดยการนำมา ล้างให้สะอาดนะครับ แบบสดก็ได้นะครับหรือจะ เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาต้มก็ได้นะครับ เพื่อ ให้ร่างกายของเรานั้น แข็งแรงนะครับแข็งแรงมีภูมิต้านทาน อนุมูลอิสระมีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สำหรับ สรรพคุณของ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ มีผลต่อ ร่างกายนะครับในเมื่อรับประทาน น้ำต้มของ น้ำนมราชสีห์นะครับ จะต้มแบบแห้งก็ได้นะครับต้มแบบแบบสดก็ได้นะครับ จะช่วยให้มีภูมิต้านทานทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งช่วยขับปัสสาวะนะครับขับนิ่วนะครับ ออกจากไตนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี ครับ